ปลาสลิดจะปลาสลิดเราไปทอดปลาสลิดกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า นี่วันนี้ปุยเอาอันนี้มานะคะ ปลาสลิดค่ะ ไปร้านเอเชียช็อปมาก็ได้ปลาแช่แข็งมานะคะ แล้วปุยก็เลยเอามา ล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักเกลือนะคะ วันนี้ก็จะทอดนะคะ ทอดพอหมาดๆไว้นะคะ เพื่อ เราจะได้ นำปลาที่เราทอดแล้วนะคะ ไปแช่ ช่องแข็งไว้นะคะ ไว้กิน เวลาที่เราอยากนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สองกิโลค่ะทุกคน นะคะ ไปซื้อมาก็อยู่ตกอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยบาทนี่แหละค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันแล้วปุยก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อม นี่ค่ะ เตรียมพร้อมกลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ ผ่อนไฟลงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆ เอาปลาสลิดลงไปนะคะ ตัวนี้มีไข่ค่ะ ดูที่จะได้อีกตัวไหม น่าจะได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทอดปลาสลิดกันนะคะ เดี๋ยวก็ ค่อยมาดู ความเหลืองนะคะว่าจะขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากลับปลากันเลยนะคะ คุณจะ มีปัญญากลับปลาไหมเนี่ยอืม ได้อยู่ประมาณนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ กลับไปอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวก็ รอให้เขาสุก แล้วเราก็จะ ตักพักไว้นะคะ นี่ค่ะปลาเราก็ทอดได้สักประมาณหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวปุยก็จะ เอ่อ ตักออกเลยนะคะ ก็จะติดกันนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะมาพักไว้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องทอดให้เกรียมมากนะคะเพราะว่า ปุยเป็นคนชอบ แบบ เราจับต้องเนื้อปลาได้นะคะ บางทีไปซื้อเขาเขาทอด เอ่อแข็งจนเกินไปก็เราก็กินปลาไม่ได้นะคะกินเนื้อปลาไม่ได้นะคะ นี่ก็เลย ทอดไปแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวปุยก็จะทอดอันต่อไปนะคะ นี่ค่ะชุดต่อไปก็ลงทอดแล้วนะคะก็รอกลับข้างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเรามากลับข้างชุดที่สองกันเลยนะคะเอายังติดกันอีกทุกคน เดี๋ยวมากลับเป็นแผงกันเลยนะคะเด็ก โอ้ระเบิดค่ะระเบิด <laughs> ระเบิดจากปลาค่ะ ติดกันก็กลับแบบติดกันไปเลยอ่ะไม่ติด อันนี้ก็จะดูเหลืองกว่านะคะเพราะว่าเป็นชุดที่สอง ก็จะใจเย็นกว่านะคะ นี่ค่ะปลาสลิดทอดแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เป็นไงคะ น่ากินไหมคะทุกคนข้าวสวยร้อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาปลาสลิดมาฝากค่ะ